โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบี ชาวพอยแบงค์ชาวเลนซิตี้กันด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Happy คนเลี้ยงหมูนะคะก็คือเกมนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับเขามีอัปเดตใหม่อัปเดตใหญ่เข้ามานะครับผมเนี่ยก็ไปอ่านมาแล้วผมก็เลยอยากเล่นขึ้นมาทันทีนะครับคือจริงๆเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับดูดิทุกคนหมูผมเหลือตัวเดียวหมูผมหายไปไหนหมดและไอตัวเดียวเนี่ยผมเพิ่งไปซื้อมานะครับทุกคนและผมก็ไม่อยากซื้อมันเท่าไหร่เพราะว่าไอตัวนี้มันเสนียดฟาร์มนะครับก็คือไอหมูตัวนี้นะครับทุกคนคือมันปั่นได้จากใน spin นะครับทุกคนนี่ใน spin ก็คือตรงนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งตัวนี้เขาขายกันในในราคาแบบตลาดนะคือราคากลางอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ผมไปได้มาจาก เอฟ ซี ก็คือราคาประมาณสี่ร้อยบาทนะผมพูดไปไปแล้วก็ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนผมนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เชิญเพื่อนไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนอันนี้คือผมรับมาแล้วนะครับก็คือหมูสตรอเบอรี่ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับแต่ถ้าใครกดจากลิงก์ของผมเนี่ยจะได้เป็นเพื่อนของผมเลยนะครับทุกคนโอเคมาทุกคนวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกอัปเดตกับเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับทุกคนอันดับแรกเลยนะครับทุกคนก็คือภารกิจเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับใครที่เลิกไปแล้วก็กลับมาเล่นเนี่ยตอนนี้คือภารกิจเยอะมากๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่แบบผมแบบเล่นนะแต่ว่าผมไปไม่ทันเขาแล้วก็คือจัดอันดับนะครับก็คือแข่งอะไรเป็นเอาหมูมาแข่งกันนะครับทุกคนนี่ก็คือ rank นะทุกคนมันขึ้นไปได้ไงเนี่ยเจ็ดหมื่นหนึ่งร้อยเนี่ยคือจริงๆอันดับหนึ่งถึงอันดับสิบอ่ะจะได้รับหมูเพชรนะครับซึ่งหมูเพชรผมคิดว่าราคาประมาณ สองสามหมื่นได้เลยนะถ้าเอาไปขายกันข้างนอกนะครับทุกคนแล้วก็มีอันดับรายอาทิตย์อันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไรแต่ว่ามันน่าจะเป็น rank รายอาทิตย์แล้วแบบมาแข่งขันกันนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปอัพพลังหมูนะครับทุกคนเสริมพลังนี่นี่ตรงนี้เลยพลังของผมมาห้าแสนแล้ว patch ใหม่เข้ามาเนี่ยคือเป็นพลังหกแสนนะครับทุกคน ที่จริงพลังห้าแสนก็ แทบจะไม่แน่แต่ว่าคนมันพลังห้าแสนค่อนข้างเยอะอยู่นะที่ผมที่ผมเห็นมานะครับทุกคน โอเคหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วก็อีกอันนึงเป็นระบบเสริมดาวนะครับทุกคนนี่เห็นไหมทุกคนคือหมูแต่ผมไม่มีหมูมาเสริมนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเนี่ยเพิ่มดาวอย่างเงี้ยอันนี้คือเราก็ต้องหาหมูนะครับอันนี้คือหมูผมหมูหมูไอ้นี่นะผมตั้งชื่อนะครับทุกคน นี่ทุกคนดูนะครับการเล่นของผมไม่มีแพ้ มีแพ้แล้วกันนะครับแต่ว่าแพ้น้อยกว่าชนะนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะลงแรงให้ดูนะครับคือระบบแรงอันนี้มันจะมีทั้งหมดสาม สามธาตุนะครับก็คือน้ำไฟแล้วก็พืชนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับอ่าเดี๋ยวผมต่อสู้กันพืช อันนี้ชนะทางกันนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้ชนะเสมอไปนะครับทุกคนอันนี้ผมชนะแล้วอันนี้ของผมของผมเป็นพืชนะครับอีกเจออีกฝั่งเป็นไฟนะครับทุกคนก็คือพืชเนี่ยสมมติถ้าเจอไฟใช่ไหมครับทุกคนก็คือไฟเนี่ยสมมติถ้าเจอน้ำใช่ไหมครับแต่ไฟพลังสี่แสนแต่น้ำเนี่ยพลังประมาณสักสามแสนแปดน้ำเนี่ยจะชนะไฟนะครับแต่ถ้าน้ำพลังประมาณสามแสนเนี่ยจะไม่ชนะไฟนะครับคือถ้าผมเล่นไฟเนี่ยไปเจอน้ำเนี่ยก็คือธาตุมันแพ้กันใช่ไหมครับทุกคนไฟเนี่ยเขาจะโดนลบพลังไปทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนโอเคตาแรกเราก็ชนะเลยนะฮะทุกคน คือ rank หน้าแหละเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเล่นแบบจริงจังนะครับทุกคนผมก็แบบมันมันก็ไม่ได้จริงจังมากนะครับทุกคนมันก็แค่แบบเล่นชิวๆอันเนี้ยผมแพ้ทาง แต่ชนะอันนี้คือพลังเขาน่าจะจะห่างกับผมเยอะนะครับเพราะพลังผมตั้งห้าแสนแล้วผม rank แค่ เดี๋ยวผมให้ดู rank ผม เนี่ยพลัง rank ผมแค่พันเจ็ดนะครับทุกคนก็จะได้เจอแต่แบบไก่ๆกาๆทุกคนนะ ไปอันนี้เจอท่าเดียวกันผมว่าผมไม่น่าแพ้นะเห็นไหมชนะอีกแล้วเพราะว่า rank ผมน้อยไงทุกคน ก็คือมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะครับและอีกอย่างนะครับเขาอัปเดตหมูใหม่เข้ามาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปปั่น spin ต่อเลยแล้วกัน ผมอยากได้ไอหมูเสนียดฟาร์มอีกสักตัวแล้วกันผมแต่ผมไม่อยากผมไม่ขอเอ่ยนะชื่ออะไรอาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้โอเคนะกูได้แฮมเบอร์เกอร์เลยไอเวนเอ้ย โอ้ยได้นี้อยู่อันนี้เป็นตัวอัพพลังนะครับแต่ว่าเป็นอัพพลังแบบโหดนะครับอัพพลังหมูล่ะเป็นแบบโหดนะครับ โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวผมขอไปส่องดูบ้านเพื่อนก่อนนะครับทุกคนว่าอ่าดิวเปียกเนี่ยมันยังเล่นอยู่ไหมไอเปียกเฟสบิน เปียกเปียกน่าจะโคตรโคตรแย่เลยเนาะเวลาเล่นอยู่แล้วเฟสบินอะ โอ้นัดก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่นัดไม่ได้หาหมูใหม่เลยนะครับเนี่ยก็แมลงวันไม่ขึ้นก็ถือว่าเล่นอยู่นะเดี๋ยวผมให้อาหารฟาร์มนัดก่อน อ่าวางยาไปสักหนึ่งทีค่าให้อาหารเอาไม่มีเพื่อนของคุณอีก โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาเปิดกล่องนะครับทุกคนคือตอนเนี้ยมันมีโปรโมชั่นใหม่เข้ามาก็คือนี่เลยนะครับกล่องหมูด็อกเตอร์นะครับไอหมูด็อกเตอร์ตัวนี้นะครับทุกคนคือมัน drop ยีน X เลยนะครับทุกคนซึ่งมันคุ้มมากๆเลยนะผมว่าและตอนนี้ราคาในตลาดอยู่ที่พันห้าพันหกเลยนะครับทุกคนและผมเนี่ยเติมมาทั้งหมดสี่ร้อยกล่องนะครับแต่ผมเนี่ยเปิดไม่ได้เลยนะครับผมก็จะเหลือไว้สองร้อยกล่องนะครับนี่เลยคือผมเห็นหลายคนแล้วเปิดแค่สิบกล่องสิบห้ากล่องก็ได้แล้วนะครับแต่เห็นไหมกล่องที่ผมยังยังเก็บไว้อยู่เนี่ยคือกล่องพวกนี้ผมว่าในอนาคตอ่ะมันมีมูลค่าแน่ๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาเปิดคือผมบอกเลยว่าไอ้สามกล่องเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยคุ้มสุดๆนะครับเพราะมัน drop ยีน X นะคือถ้าใครเล่นเกมนี้คือต้องมีนะผมว่าและอีกอย่างมันหมดเขตวันที่ยี่สิบหกด้วยนะครับทุกคน มาทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องแล้วไป ได้ยีน X อันนึง ได้ยีน X อันนึงอันนี้ถือว่าคุ้มแล้วนะเพราะกล่องกล่องหนึ่งสิบบาทนะครับ เฮ้ยได้ยีน X สองอันเลยเหรอถามว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มมากๆนะครับเนี่ย ไอหมูไอเด็กเวรมึงออกมาเดี๋ยวนี้ อย่าให้กูต้องโทรหาเจมนะเอาไหมเอาไหม กูบอกให้มึงออกมาไงโอ้โหได้ตังค์ โอ้ย เฮ้ย อันแรกเลยโอ้หมดไปสองร้อยกว่ากล่องนะครับทุกคนคือจริงๆผมเปิดมาแล้วนะครับทุกคนหมดไปทั้งหมดสองร้อยสามสิบเก้ากล่องนะครับ โอ้โหออกเสยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย drop ยีน X เลยนี่นะครับทุกคนมันก็จะ drop ยีน X แบบนี้นะครับแต่ผมเห็นในกลุ่มบอกว่าไม่ได้ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับเนี่ยที่ drop เลยเนี่ยเพราะยีน X มันก็อันละแปดสิบเพชรนะครับแปดสิบเพชรก็ตีเป็นเงินประมาณสามสิบบาทนะครับทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะเฮ้ยเอาว่ะ เดี๋ยวผมเร่งโตเดี๋ยวผมเร่งโตน้องมันก่อนนะ แล้วหมูตัวเนี้ยผมเห็นเขาบอกกันว่ามันแอนิเมชันเท่มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะรอดูแอนิเมชันของมันนะครับ
Fifteen minutes later.
มันไม่ยอมเล่นสักทีนะครับทุกคนแอนิเมชันมันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมันมีจริงไหมเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะแจกหมูแล้วกันนะครับก็ถ้าใครกดมาจากลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคนก็คือลิงก์เชิญเพื่อนของผมเนี่ยมันก็จะเป็นลิงก์ดาวน์โหลดด้วยนะครับทุกคนคือถ้าใครกดเข้ามาแล้วเป็นเพื่อนกับผมเลยเนี่ยผมเนี่ยจะทิ้งหมูไว้ในฟาร์มเยอะแยะมากมายนะครับก็สามารถมาจับกันได้นะครับทุกคนแต่ว่าเป็นแต่หมูแบบราคาแบบห้าบาทสิบบาทนะหมูพวกนี้ผมขอไม่ทิ้งนะเพราะมันราคาหลักพันนะครับผมจะเก็บแต่หมูหลักพันนะหมูห้าบาทสิบบาทผมไม่อยากเก็บอะทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ภารกิจเนี่ยเขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยมีให้เราเล่นเยอะแยะมากมายแล้วและอีกอย่างนะครับเอางี้ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เชิญเพื่อนของผมของเปียกของนัทของดิวแล้วก็ของซินเวียนะครับทุกคนแล้วก็ของหลังด้วยอ่ะก็คือผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ทั้งหมดทุกคนเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเล่นหมดทุกคนนะครับเราเล่นจริงจังมากนะครับโดยเฉพาะไอ้หลังเนี่ยเล่นจริงจังมากก็ประมาณนี้นะครับทุกเอ้ยผมลืมบอกทุกๆคนนะครับว่ามันมีหมูเข้ามาใหม่อีกอีกอันนึงนะครับก็คือหมูนี่ไหนวะนี่นี่ซอมบี้นะครับเป็นซอมบี้ gen สองนะครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้คือผมโคตรอยากได้เลยคือ rank เนี่ยอันดับใครได้หนึ่งถึงสิบอ่ะจะได้หมูตัวนี้ไปคือ drop เพชรไอ้มันมีเพชรประกายผมอยากรู้มากเลยมันจะ drop ทีละเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ประมาณนี้คืออีกอย่างอ่ะคือสมมติถ้าคนคุณมาเล่นอย่างเงี้ยคือแบบที่ผมบอกนะเฮ้ยนี่แอนิเมชันโคตรเท่เฮ้ยเท่จริง เอาอีกที่ไม่ทันเท่จริงนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก็ไปหากดเข้ากลุ่มกันได้นะครับก็ไปหาเพื่อนๆเล่นกันได้นะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้อันนี้ก็คือเป็น ก็ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้มาเล่นโชว์อะไรมากนะครับแค่มาบอกในการอัปเดตของเกม Happy คนเลี้ยงหมูเฉยๆนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ